โอ้แล้วครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมทีมกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาแจก Addon Spiral Lucky Block นั่นเองนะครับผมหรือว่า Addon Lucky Block นะครับเป็นบล็อกหรือว่า Addon Block โชคดีนั่นเองนะครับผมมานะครับมีกระตุกด้วย นะครับก็ Addon นี้เป็น Addon ที่ผมรู้สึกว่ามีความเหมือน ใน พี ซี ค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับโอเคนะครับก็ จะเป็นมากนั้นก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ Let's go
กูยังว่าเธอคือปีศาจอู้ Got to wanna find when the lane no Shade it that like a people yeah but I know and bingo ooh Turn the fuck it down to disco ooh She found my name and my ego yeah twenty-four seven lane ooh.
อ่ะโอเคครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับการ รีวิวแล้วก็แจก Add-on นะครับนี่ก็เป็น Addon Lucky Block นะก็ผมไม่แน่ใจว่ามันใหม่หรือเปล่านะแต่โอเคก็ เป็นของต่างประเทศสร้างมานะครับเป็น Lucky Block มี Lucky Block สายรุ้งนะครับแล้วก็ Lucky Block ธรรมดาก็มีนะครับแล้วก็มีวิธี craft ด้วยนะฮะโอเคก็เป็นอะไรที่ เจ๋งดี อ่ะโอเคครับก็ เราก็จะปรับเป็นโหมด Creative เอ้ยไม่ใช่โหมด Survival นะครับเพื่อ เอ่อมา craft ให้ดูกันนะครับว่ามัน craft ได้จริงหรือไม่นะครับโอเคแต่อันนี้จริงโหมด Survival กับโหมด Creative มันก็ไม่ได้ต่างกันนะครับถ้าจะ craft นะครับ โอเคปึ๊บก็แค่เอาอันนี้ล้อมล้อมรอบนะครับก็เป็น dropper อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็เออเอาทองล้อมรอบนะครับแค่นี้นะครับเราก็จะได้มาแล้วสำหรับ Lucky Block ธรรมดานะครับสีเหลืองๆนี่นะฮะโอเคนะ ปึ๊บก็เก็บไปนะครับโอเคก็สำหรับ Lucky Block สีเหลืองนะครับมัน ไม่ใช่แค่เอาไปเปิดเล่นอย่างเดียวนะครับมันก็ยังสามารถมาต่อเติมให้เป็น Lucky Block เออ ผมขอเรียกว่า Lucky Block สายรุ้งแล้วกันนะครับแต่เออมันเขาตั้งชื่อไม่ใช่ Rainbow โอเคครับผมขอเรียกง่ายๆเลยแล้วกันว่า Lucky Block สายรุ้งนะครับก็เอา วิธีการ craft นะครับก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผม craft ให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ อ่าโอเคก็เอา Lucky Block สีเหลืองนะครับมาวางไว้ตรงกลางแล้วก็ emerald ด้านบนแล้วก็ เพชร เอ่อด้านข้างขวานะครับแล้วก็ตามด้วยนี่เอาโอเคเอาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการนะครับ Lucky Block สายรุ้งนะครับปึ๊บก็ craft มาเลยนะครับโอเคนะครับก็ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เตรียมมาแล้วนะครับสำหรับเอ่อ Lucky Block สายรุ้งนะวันนี้แล้วก็จะมาเปิด Lucky Block สายรุ้งกันนะครับแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวมันกระตุก นี่เจ้าแกะ แล้วก็ lucky block เอ่อ สีเหลืองสัก ประมาณสิบอันประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้ก็ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้เปิดทุก เอ่อ จน หกสิบสี่ บล็อกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะว่าจะได้เลย เอาแบบ basic basic ไปก่อนเลย โอเค ก็สำหรับ Lucky Block Rainbow นะครับ ผมเห็นเขาเล่นนะครับ มันก็ เดี๋ยวนะ มันก็จะ มีอุปกรณ์สายรุ้งด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ เหมือนคอมมากๆเลย เอ้า เออ โอเค มันเปิดไม่ได้ โอเค ผมยังไม่ได้ทดลอง ผมเข้าใจผิดนะ โอเค สรุปคือ มันเปิดได้แค่ Lucky Block Lucky Block สายรุ้งเท่านั้นนะครับ โอเค ขออภัยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเปิดห่างๆตรงนี้ เปิดตรงนี้เลย ปั๊บ เอาห่างนิดนึง เผื่อมันมีอะไรระเบิดตุ้มออกมา โห นี่ไง เอ้ย อันนี้เป็นแท่นอะไรวะ ไข่มังกรเนี่ย อ่ะ เฮ้ย เออ ไข่มังกรจริงนะครับ โอเค วาร์ปไปวาร์ปมา โอเค ช่างมันแล้วกันนะครับ ไม่มีของ ปึ๊บ เปิดต่อไป ปึ๊บ อะไรนะ เกาะ เกาะไม้ เฮ้ย ใช่ไหม เฮ้ย มันนี่มันเกาะไม้นะผู้ชม เฮ้ย โคตรเจ๋ง เฮ้ย เหมือนคอมอยู่นะ <laughs> พอได้อยู่นะท่านผู้ชม เออ นะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลย เออ เดี๋ยวมาเปิดเล่นๆดูสักนิดนึง โอเค อันนี้มีเกาะม้าไม่เอาไม่สนใจ ปึ๊บ อันนี้มีเกาะอะไรนะ เฮ้ย โห เอฟเฟกต์อย่างอลังการ ไม่ใช่เอฟเฟกต์ดิ enchant อย่างอลังการ คนดู มีอะไรเนี่ย ทอนน่าจะเป็นกันระเบิดหรือเปล่า โอ้ อันนี้ผมจำไม่ได้ แต่ เออ อันสีแดงๆด้านล่าง มันต้องคำสาป นะครับ ต้องคำสาปคืออะไรก็ แบบ ใส่แล้วถอดไม่ได้จนกว่าจะตาย หรือว่าก็มีอย่างอื่นหลายๆอย่างด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ไม่ขออธิบายแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ก็เปิดต่อไปสักนิดนึง ชุดเกราะไม้นั่นแหละ ใส่ไปเลย มันจะดีหรือ อุ๊ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ยท่านผู้ชม เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห เดี๋ยว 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 มัน มัน เฮ้ย เฮ้ย หลบ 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 โอ้โห เกือบตายท่านผู้ชม เฮ้ย มันคืออะไรวะท่านผู้ชม ดูดิ โอ้โห monster รวมร่างกัน สุดของที่สุด มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห ไม่ค่อยน่าสนใจเลย มีตัว enchant ออกมาเพื่ออะไร เออ บัตโถ วางไปเล่นๆ โอเค เปิดต่อเลยละกัน หลบไอ้พวก monster นั้น เอาและกล่องอันนี้มันก็ยังจำมาอีก โอเค มีอาหารสวยอยู่ สวยอยู่อาหารเก็บชุดเกราะไป ไม่จำเป็น โอเค ก็มันจะมีอาวุธใหญ่ๆด้วยนะ เดี๋ยวผมผมพาไปดู เปิดอีกสัก นิดนึงแล้วกัน อันนี้คืออะไร ทำไมต้องมี เอ็น พี ซี เฮ้ย คอนโด โคตรเหมือนคอมดูดิ เฮ้ย เนี่ย ตอนนั้นผมเออดู คนไทยที่เขาเล่นบนคอมนะครับ ก็เปิด Lucky Block พี วี พี กันในประมาณนี้ก็ มีประมาณนี้เลยนะ แต่อันนี้อาจจะยังน้อยไปนิดนึงนะครับ แต่ก็สุดจัดแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ซอมบี้ เฮ้ย เดี๋ยว what นี่มีซอมบี้ใส่ชุดเกราะ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไร เฮ้ย เฮ้ย มันคืออะไรทำไมมีตัวหนังสืออย่างนั้น โอเค มันไล่ เอ็น พี ซี แล้ว ช่างมัน เอ็น พี ซี เอ่อ ทำอะไรได้ what เฮ้ย โอ้ ซอมบี้อีกแล้ว ปะโถอุ้ยติดมุม มุม จนมุม จนมุม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวต่อขึ้นไป ต่อขึ้นไป ต่อขึ้นไป โอเค เปิดตรงนี้เลยละกัน หวังว่าจะไม่มี ไอ้เอ้ย อะโธ เฮ้ย นี่มันแก๊สนี่หว่า
Two thousand years later.
ทับคิวมันไปเลย เออจะแกรดน้อย <laughs> โอเคนะครับ ก็เปิดประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ ส่วนที่เหลือ ผมจะพามาดูของนะครับ ว่ามันมีอะไรนะครับ โอเค ซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันมีวิธีเสกไหมนะ แต่เท่าที่ผม เออไม่เห็นเขา เสกนะครับ โอเค ครับก็อาจจะไม่มีนะครับ โอเค ก็มาต้องค้นหานี่ช่องค้นหาแล้วก็เลื่อนลงข้างล่างสุดเลยแล้วกันนะฮะ โอเค ปื๊บปื๊บเลื่อนลงมา อ่านี่ไงเจอแล้ว มีดาบนะครับ มีดาบ unlucky เฮ้ย ดาบ unlucky มันโชคร้ายนี่ว่ะ แล้วก็มีดาบ เอ่อ lucky ธรรมดา โอเค เราเอาสองดาบนี้มา เออ มันอาจจะรูปร่างเหมือนกันนะครับ เราต้องดู เราต้องอ่านเอานะครับ โอเค ปึ๊บ นี่เป็นไง มีชุดเกราะ ชุดเกราะอะไรเนี่ย มัน มันทำอะไรได้นะ เดี๋ยวเราลองใส่ดูนะฮะท่านผู้ชม เนี่ย แล้วก็มันมีพวกม็อบด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราทำการหาม็อบมา เออ ส่วนที่มันไอไอเออเป็นร่องหนนี่คือมันไม่สามารถมองเห็นได้นะ น่าจะบั๊กนะครับท่านผู้ชม โอเค ปึ๊บ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะรีวิว รีวิวหมดไหมเนี่ย
โอ้โห โคตรเยอะ
อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค ปึ๊บ มาดูตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ ตัวอะไรวะ เหมือนเขาใส่หัว มันจะเป็น skeleton ในนรกแหละ เออ ที่ใส่ชุดเกราะแล้วก็ใส่หัว หัวอะไรนะ หัวละบล็อก lucky นะเออเออนะครับท่านผู้ชมก็มาดูตัวต่อไปเป็น Enderman เอ้าเฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันมืด เออ what Enderman นายทำอะไรนะ Enderman โอเคเดี๋ยวปรับเช้าละกันกันเลยครับโอเค โอ้โหเดี๋ยวเรามี lag อยู่นะเนี่ยเออนะครับอะไรเนี่ย creeper เนาะ เฮ้ย creeper อะไรสักอย่างนะเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เพิ่มไม่กลัวแมวนี่เองโอ้โหปะโทษเฮ้ยกระตุกอยู่นะ lag อยู่นะ เออ อืมมีความ lag แล้วก็ diamond อันนี้อ๋อที่เราเจอเปิดได้นะครับโอ้โหแล้วเปิดได้แบบติดต่อกันด้วยนะโอ้อันนี้คืออะไร อ่ะ what นานี้ นี่มันเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย มันสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยใยแมงมุม what คืออะไรแล้วน้องหมาของเรา เดี๋ยวเดี๋ยว สุนัขมันมาจากไหนเต็มเลย งง อืมคืออะไรวะนะ เออเอาดูอันต่อไปกัน โอ้โห Amazing มากๆ โอ้โหอะไรนะ skeleton ขี่ม้ากระดูกเออเขาเรียกว่าม้าอะไรไม่รู้ โอเคเมื่อกี้เป็น silverfish เหรอเออฮะ อันต่อไปเป็น กะ กริม คืออะไรกริมคืออะไร ใช่ปะ โอเคช่างมันแล้วกันนะครับม็อบก็จะมีประมาณนี้แต่ที่ผมเห็นมันมี ซอมบี้ยักษ์อยู่นะเดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกันนะครับคือมันสมจริงมากๆนะครับเอ้ยไม่ใช่สมจริงดิมันเหมือน บันไน พี ซี มากๆเลยนะฮะโอเค คือ อ่าเตรียมมานะครับท่านผู้ชมน่าจะใช่ตัวนี้นะซอมบี้ ไม่ใช่ซอมบี้ นี่ไงท่านผู้ชมเฮ้ยมีซอมบี้ตัวยักษ์ด้วย <laughs> เออนะครับเหมือน น่านี่จะเหมือนเอ่อคอมนะครับบนคอมนะ addon เอ่อบนคอมหรือว่า mod บนคอมนั่นเอง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออดาบนี้มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย โคตรเท่ท่านผู้ชม เฮ้ยแล้วเรามาดูอับดาบ unlucky อ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเคไม่ใช่ผมนึกว่าผมนึกว่าตีครั้งเดียวตายโอเค เฮ้ย โคตรเท่ดาบ lucky มันจะสุ่มเอ่อวิธีการฆ่ามาด้วยนะครับไม่ใช่วิธีการฆ่าวิธีการโจมตีสุดแปลกใหม่เรามาลองดูกันมีวิธีอื่นอีกไหม เนี่ยมีธนูออกมาด้วยแล้วมีน้องหมามาจากไหนก็ไม่รู้โอเคนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็น คืออะไร มันอ่านว่าอะไรนะ telescope เฮ้ย แว่นเอ้ยไม่ใช่เออเป็น scope เป็นเออกล้องส่องทางไกลนะครับท่านผู้ชม โคตรเจ๋งแล้วมันเดินไม่ได้ในตอนถือ อันนี้เป็น มันคืออะไรเหมือนเป็นคาถานะครับ ไม่รู้ทำอะไรได้ มันมีเอฟเฟกต์ไอเนี้ยเอฟเฟกต์คูณเลย แน่ใจว่าทำอะไรเอ้ยค้างค้างโอ้โห very อะไรนะ very lucky potion เฮ้ยน้ำสุดยอดแห่งความ lucky โอ้โห lag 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 ท่านผู้ชม ทำอะไรได้ พร Feather Falling Power อ๋อ เป็น enchant นี่เฮ้ย เดี๋ยว มันมี candy ด้วย อ่า grey candy อะไร candy เนี่ยอุ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามากินดู มันทำอะไรได้ อันนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลต อ๋อทำให้วิ่งเร็วนะฮะท่านผู้ชม นี่เป็น คืออะไร ก็เป็น candy เหมือนกันนะ มันก็ grey candy ก็เปลี่ยนสีเฉยๆอะ เออ ก็เหมือนเดิม โอ้โห และนี่เป็นอะไร unlucky ท่านผู้ชมดู โอ้โห unlucky ของแท้แน่นอนจังหวะนี้ แล้วก็ lucky ธรรมดามีอะไร อ๋อ มีฮิว ก็สมกับที่เป็น unlucky แล้วกันนะครับท่านผู้ชม โอเค โอเค หมดฤทธิ์แค่นี้สวยงาม ตามท้องเรื่อง เออ นะครับท่านผู้ชมผมยังไม่ได้ทดสอบไอ้รองเท้าไอ้นี่เลยมันทำอะไรได้ เป็น boot of fire นะครับ เป็น เฮ้ย รองเท้าไฟเหรอ เอ้ย ฝนมันตกอยู่นี่ว่าวัดก็ว่าอยู่ เออ แต่ทำไมฝนมันตกบ่อยอย่างวะ เออ นะครับท่านผู้ชม เออ แล้ว นี่ไงท่านผู้ชมรองเท้าไฟ เออ ไฟติดมาด้วยนะครับ เดี๋ยวลองย่าง ย่างดิ ย่างแกะดิ มันได้ปะ โห แหลกอยู่นะน่ะ แล้วก็ขออภัยในความแหลกด้วยนะครับ อุ้ยได้ดู โอ้ได้ ได้ ได้แกะย่างสุก โอ้โห สุดยอด โอ้วางจริงๆเลยสำหรับเจ้าตัว add-on นี้นะฮะ โอเค ปึ๊บเดี๋ยวทับคิวก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้แหลกกว่านี้นะฮะ อ่า มานะครับ ก็อาจจะลื่นขึ้นนิดนึงละมั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอหา monster กันแล้วกัน เฮ้ย มีอะไรน่ะ To มิสเตอร์ Rainbow เฮ้ย โอ้โห ดูจากชื่อก็โคตรเท่แล้ว เฮ้ยท่านผู้ชม ดูดิ แกะเปลี่ยนสีได้ โอ้โห สุดจัด ทำอะไรได้ เออ Mister Rainbow ทำอะไรได้ โอเค แค่ยืนเล่นเฉยๆ อันนี้คืออะไร แม่มดเหรอ โอเค แม่มด น่าจะเป็นแม่มดที่ปาน้ำยาบ่อยขึ้น แค่นั้นแหละ โอเค โอ้อุ้ย แม่มดกินยาอย่างรัว อ้าวเฮ้ย ไอ้เจ้าน้องหมามันมาอีกแล้ว มัน มันมาจากไหนวะท่านผู้ชม ก็เป็นเพราะดาบอัน ไอไอ lucky sword เนี่ย เออ นะครับ นี่ก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้เป็น mystery เหรอ master mystery เอ่อ คืออะไร potion นี่ก็ เอ้ย มันก็อันเดียวกันหรือเปล่า โอ้โห จะว่ายังไงดีนะผู้ชม มันแทบไม่แตกต่างกันเลย อ้าวโธ่ เดี๋ยวกิน กิน กินนมแป๊บ กินนมแล้วไม่หาย โอ้ มัน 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 มันยังกินไม่เต็มที่ โอเค อันนี้เป็นคาถาทำอะไรได้ เอาไม่ใช่คาถานี่มัน นี่มัน candy อ่ะ เป็นลูกอม เออ ครับ กินแล้วก็วิ่งเลย ผมถามจริง มันมีแต่ candy แล้วก็วิ่งเร็วเหมือนกัน มันแตกต่างกันเลย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย โกคอยนะครับ เป็นคอย ทำอะไรก็ได้ก็ไม่รู้ อันนี้เป็นช็อกโกแลตก็น่าจะเหมือนกันเพิ่มวิ่งเร็ว อันนี้เป็นเหมือน ที เอ็น ที นะครับ โอเค ลองใช้ดูดิ เอ้ยจะ อ่ะฮะ โอ้โห ระเบิด โอ้โห แค่ปกติมันก็แหลกอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม อือหือ ยังทวีคูณความแหลกมาให้เราอีก แล้วแบบ คือระเบิดมาโคตรรัว ผมบอกเลย เนี่ยปลาแบบซอยทีๆเลย โอ้โห คือเกินไป <laughs> โอ้โห ดูดิ โอ้โห ไม่คิดสภาพเครื่องเหรอเนี่ย โอเคครับ ก็สำหรับ add-on นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมจะกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะโหโคตรแหลกเลยสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้ ว้าวกินลูกอมแป๊บ